คลิปนี้คือเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกตั้งแต่วันแรก คือข้อมูลเนี่ยมาเล่าไม่ครบอยู่แล้วแหละ แต่ก็จะจับประเด็นหลักๆมาเล่า ก่อนอื่นต้องเล่าให้เห็นภาพในตอนนั้นกันก่อน คือเราจะย้อนไปในยุค 90 ต้นๆ ฟุตบอลเนี่ยมันอยู่มานานละ นานจนบางทีเราลืมไปแล้วว่ามันเริ่มยังไง มันก็คือลูกบอลกลมๆ ประตู 2 ฝั่ง ผู้เล่น 22 คนวิ่งไล่เตะกัน และนี่มันก็คือความหมายของชื่อช่องที่หลายคนสงสัย แล้วพรีเมียร์ลีกที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้มันเริ่มในปี 1992 ก่อนหน้านั้นน่ะอังกฤษใช้ระบบดิวิชั่นมาเป็น100 ปีแล้วไม่ว่าจะเป็นดิวิชั่น 1 2 3 4 ไล่ลงไป แล้วทุกอย่างอ่ะมันก็เหมือนจะโอเค จนถึงปลายยุค 80 ที่เอาจริงๆ ฟุตบอลอังกฤษอ่ะมันเริ่มจะเละเทะแล้ว สนามโทรมเก้าอี้หัก แล้วแฟนบอลก็ต้องไปยืนเบียดกันเหมือนปลากระป๋อง บรรยากาศในสนามก็แทบจะมีเรื่องต่อยตีกันตลอด พูดง่ายๆ จะไปดูบอลแต่ละครั้งมันต้องเผื่อค่ายาค่าหมอไว้ด้วย แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่เฮเซลปี 1985 แฟนบอลอังกฤษอ่ะก่อเหตุจนมีคนตาย 39 ศพยูฟ่าก็เลยลงโทษหนักแบนสโมสรอังกฤษจากบอลยุโรป 5 ปีเต็ม ผลก็คือฟุตบอลอังกฤษทั้งระบบโดนตราหน้าว่าล้าหลังแล้วก็อันตราย ในขณะที่อิตาลีมีซีเรียที่ตอนนั้นหรูหราสุดๆ แล้วสเปนก็มีลาลิก้าที่ดึงนักเตะระดับโลกเข้ามาได้ละส่วนอังกฤษในตอนนั้นน่ะส่งนักเตะเก่งๆของตัวเองไปเล่นตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแกรี่ลินิเกอร์ไปอยู่กับบาร์ซ่า พอลแกตคอยไปลาซิโอ แกมซูเน็ตก็ไปเล่นที่อิตาลี พูดง่ายๆคือของดีมันไหลออกไปหมด และในปี 1990 เมื่อการแบนแข่งยุโรป 5 ปีมันถูกยกเลิก และอังกฤษก็เข้ารอบรองชนะเลิศใน FIFA World Cup ปี 1990 พวกเขาก็เลยรู้ว่าถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงสโมสรอังกฤษตระหนักว่าเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก และดังนั้นหลายทีมหลายคน จึงกลายเป็นกิจการทางธุรกิจ และก็สร้างสโมสรธุรกิจเพื่อเพิ่มรายได้สูงสุด และในปลายยุค 80 อังกฤษก็ไม่ได้มีปัญหาสนามโทรมกับแฟนบอลเกเรเพียงแค่อย่างเดียว มันมีอีกเรื่องที่กำลังจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนเกม คือเงินจากทีวี แกนนำจริงๆในตอนนั้นคือมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดจากแมนยูเออร์วิงสกอลล่าจากสเปอร์ แล้วก็เดวิดดีนจากอาร์เซนอล พวกเขารู้ว่าถ้าจะยกระดับลีกอังกฤษต้องหาเงินก้อนใหม่ และทีวีนี่แหละก็คือคำตอบ ในปี 1988 ITV เนี่ยยอมจ่าย 44 ล้านปอนด์เพื่อถ่ายทอดสด 4 ปี คือมันฟังดูเยอะนะ แต่ 75% ของเงินทั้งหมดดันไหลเข้ากระเป๋าสโมสรใหญ่ ผลลัพธ์ก็คือช่องว่างระหว่างทีมรวยกับทีมจนเนี่ยมันกว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอมันเป็นแบบเนี้ย big team ก็เริ่มขู่จะแยกลีกใหม่ของตัวเอง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรารู้จักกันว่า Big Five แมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์เอเวอร์ตันและก็อาร์เซนอลแต่ปัญหาคือถ้าแยกกันจริงแล้ว FA ไม่หนุนลีกนั้นก็ไม่มีค่าอะไร สุดท้ายก็เลยต้องไปพา FA มาร่วมวงด้วย เพื่อให้ถูกกฎหมายและขายความน่าเชื่อถือได้เพราะ FA มีผลกับยูฟ่าแล้วก็ฟีฟ่าและในปี 1991 พวกเขายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ บอกว่าจะทำให้มีเงินไหลเข้าสู่เกมมากขึ้น และไปท้าชนกับคันโชแล้วก็ลาลิก้าได้ และตัดภาพมาในต้นยุค 90 ลีกใหม่ก็เกิดขึ้นในชื่อ FA Premier League แต่ว่า FA แทบไม่มีสิทธิ์ในเชิงพาณิชย์ทุกอย่างอยู่ในมือสโมสร ทีวีก็เปิดศึกแย่งสิทธิ์ถ่ายทอด ITV BBC และก็เจ้าใหม่ชื่อ Sky Sport สุดท้าย Sky ทุ่มเงินก้อนมหาศาล 304 ล้านปอนด์ใน 5 ปี BBC ก็ได้ไปแค่ไฮไลท์เล็กๆที่ชื่อว่า Match of the Day แล้วปี 1992 ถึง 1993 ก็กลายเป็นฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลอังกฤษอ่ะมันจะไม่มีวันเติบโตถึงวันนี้ได้เลยถ้าไม่มีคนดูที่ยอมจ่ายเงินอย่างถูกต้องคือเอาจริงๆนะในทุกวันนี้ก็ยังมีคนดูบอลเถื่อนอยู่มากทั้งที่ราคาแพ็กเกจตอนนี้มันไม่ได้แพงอะไรเลยบางทียังแอบคิดว่าถ้าเพจ Facebook ฟุตบอลเนี่ยมันสามารถแสดงเหรียญลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ได้ที่มันอยู่ข้างชื่อว่าถ้าใครดูบอลแบบถูกลิขสิทธิ์อ่ะมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้คือเวลาไปคอมเมนต์ใครหรือไปขิงหรือไปบวกกับใครอ่ะมันก็จะเห็นว่าไอคนนี้มันดูบอลของแท้นะอย่างน้อยมันก็แยกกันชัดเจนว่าคนไหนที่ support หรือไม่ support ทีมจริงๆคือเรื่องนี้มันฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่เอาจริงๆมันใหญ่มากเพราะรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยมันคือเส้นเลือดหลักของลีกโดยเฉพาะทีมเล็กแล้วก็ทีมระดับกลางคือบางทีมอ่ะรายได้จากตรงนี้คิดเป็นครึ่งหนึ่งของงบทั้งปีคือถ้าไม่มีเงินตรงนี้ทีมก็อาจจะไม่เดินไปข้างหน้าแล้วพอทีมแพ้ก็ไปโทษบอร์ดโทษนักเตะไล่โค้ชทั้งๆที่บางทีเราเองนี่แหละที่ไม่เคยช่วยทีมเลยคือเรารู้ว่าเงินที่เราจ่ายอ่ะมันถูกส่งต่อไปเลี้ยงทีมของเราจริงๆแล้วก็การดูบอลผ่านโมโนแม็กมันก็คือการ support วงการฟุตบอลทั้งระบบแบบที่เราพูดเสมอว่าเราอ่ะรักฟุตบอลแล้วนอกจากฟุตบอลก็ยังมีหนังซีรีส์ความบันเทิงใหม่ๆอัปเดตได้ไม่หยุดราคาเดิมแต่เพิ่มความมันขึ้นทุกเดือนขอขอบคุณโมโนแม็กมากครับที่สนับสนุนพวกเราและพรีเมียร์ลีกในตอนเริ่มต้นอ่ะตอนนั้นก็มี22ทีมแต่ทุกวันนี้เหลือเป็นแค่20ทีมละคำตอบมันไม่ซับซ้อนเลยเพราะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนั้นน่ะถ้วยนี้ยังชื่อว่ายูโรเปียนแชมเปี้ยนคัพแต่พอเปลี่ยนชื่อเป็นแชมเปี้ยนลีกรูปแบบมันก็เปลี่ยนเกมก็เยอะขึ้นกว่าเดิมทีเนี้ยพอพรีเมียร์ลีกยังมี22ทีมอยู่ตารางแข่งมันก็บี้กันจนแทบไม่มีช่องหายใจทีมที่ได้ไปเล่นยุโรปก็ล้าสุดๆจะจัดโปรแกรมให้ลงตัวมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจลดจาก22ทีมเหลือ20ทีมเพื่อเปิดพื้นที่ให้สโมสรอังกฤษอ่ะจัดตารางไปชนกับเกมยุโรปได้แบบไม่เละเทะและนี่แหละก็คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางและ FA พรีเมียร์ลีกก็เริ่มเดินอย่างจริงจังย้อนกลับไปในปี 1992 ฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกก็เกิดขึ้นวันที่ฟุตบอลอังกฤษจากเกมลูกหนังแบบบ้านๆถูกยกเครื่องให้กลายเป็นธุรกิจระดับโลกการเซ็นสัญญาถ่ายทอดสดมันคือเม็ดเงินมหาศาลที่ทำให้สโมสรเริ่มซื้อนักเตะแบบซูเปอร์สตาร์ได้และทำให้ทีวีกลายเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลตลอดไปแล้วแชมป์ในปีแรกก็อย่างที่ทุกคนรู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองแชมป์ในปีนั้นก็คือแอสตันวิลล่าและตามมาด้วยนอริชในอันดับที่3ส่วนทีมที่ตกชั้นก็คือคริสตัลพาเลซมิดเดิลสโบรแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนั้นแมนยูรอคอยแชมป์มา26ปีเต็มแล้วก็เป็นอเล็กเฟอร์กูสันที่พาแมนยูกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้อีกครั้งด้วยการทิ้งห่างแอสตันวิลล่า10แต้มและคนที่โลกจำได้ในปีนั้นก็คือไลออนกิกในวัย19แล้วก็เป็นอีริกคันโตนาที่เพิ่งย้ายจากลีดมาแมนยูแล้วก็เปลี่ยนโฉมทีมพร้อมกับทำแฮตทริกแรกของพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็เป็นปีเตอร์ชไมเคิลที่เหมือนเป็นกำแพงเหล็กในยุคของเฟอร์กี้แต่พรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้มีแค่แชมป์ยังมีเรื่องราวที่โลกฟุตบอลต้องพูดถึงด้วยนอริชซิตี้คือทีมที่นำจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสทั้งที่ผลต่างประตูติดลบคือยิงได้พอๆกับเสียแต่ก็ยังขึ้นไปนำในลีกได้ส่วนแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาแต่ก็กลายเป็นโคตรม้ามืดหลังที่ทุ่มเงินซื้ออลันเชียเลอร์พวกเขาจบอันดับที่4แล้วก็เริ่มวางรากฐานสำหรับการคว้าแชมป์ในอีกไม่กี่ปีถัดมาขณะที่ฝั่งตรงข้ามของความสำเร็จฟอเรสต์ก็กำลังพังทลายด้วยการขายเดสวอลเกอร์กับเท็ดดี้เชอร์นิงแฮมแล้วก็ทำให้ทีมที่ไบรอันคัพเนี่ยสร้างไว้ไม่เหลือความแข็งแกร่งอีกแล้วฟอร์มหลุดลงเหวและในที่สุดตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของอังกฤษอย่างไบรอันคัพก็ต้องวางมือหลัง18ปีเต็มในตำแหน่งกุนซือมันคือการปิดฉากยุคนึงที่เต็มไปด้วยน้ำตาและก็ความทรงจำแล้วถ้าพูดถึงความมันในสนามของฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกมันก็มีหลายเกมที่โหดสุดๆเหมือนกันเช่นแบล็กเบิร์นถล่มนอริช 7-1 ลิเวอร์พูลยิงสเปอร์ 6-2 และสุดท้ายของปีนั้นดาวซัลโวฤดูกาลแรกก็คือเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมยิงได้ 22 ลูกกับสเปอร์ และคนที่ยิงประตูแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกก็คือไบรอันดีนจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วพอลแมกกัตก็ได้ Player of the Year แรนกิกได้ Young Player แล้วก็คว้า 2 ปีติด ส่วนคริสวอดเดิลก็ได้รางวัล FWA หรือ Footballer of the Year และ Manager of the Year ก็คืออเล็กเฟอร์กูสันสรุปพรีเมียร์ลีกปีแรก 1992 1993 ไม่ใช่ฤดูกาลฟุตบอลธรรมดา แต่มันคือการกำเนิดของโลกใหม่ ลีกที่เงินเริ่มขับเคลื่อนทุกอย่าง ลีกที่สร้างราชวงศ์ยูไนเต็ด และทั้งตลอดฤดูกาลก็มีผู้จัดการทีมโดนปลดแค่คนเดียวเท่านั้น ก็คือเอียนพอตเตอร์ฟิลด์ของเชลซี คือมันเทียบกับทุกวันนี้ไม่ได้เลยที่ไล่ออกกันเป็นว่าเล่น และสถิติผู้ชมต่ำสุดก็เกิดขึ้นในปีนี้ คือเกมที่วิมเบิลดันเนี่ยเจอเอเวอร์ตันที่เซลเฮิร์สปาร์ค คนดูมีอยู่แค่ 3,039 คนเอง และบอกเลยว่าสถิติเนี้ยแทบจะไม่มีวันถูกทำลายอีกแล้ว และจากวันนั้นจนถึงวันนี้พรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขัน 90 นาที แต่มันกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกลูกหนัง และในฤดูกาลที่ 2 ก็คือปี 1993 ถึง 1994 นี่คือปีแรกที่ลีกถูกเรียกว่า FA Carling Premiership หลังเซ็นสปอนเซอร์กับ Carling Brewery บรรยากาศฟุตบอลมันเริ่มมีความเป็นธุรกิจมากขึ้น และเรื่องในสนามมันก็ดุเดือดไม่แพ้กัน โดยแมนยูของอเล็กเฟอร์กูสันน่ะไม่ต้องให้เดา พวกเขาได้แชมป์อีกแล้ว แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่แชมป์ลีก พวกเขากวาดดับเบิลแชมป์ใส่เชลซีรอบชิง FA คัพ 4-0 แบบไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย แล้วแมนยูก็จบด้วย 92 แต้ม ทิ้งแบล็กเบิร์นโรเวอร์ของเคนนี่ดันกิชไป 8 คะแนน แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นแบล็กเบิร์นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็มีอลันเชียเรอร์ที่ยิงได้ 31 ลูก ขับเคี่ยวกับแมนยูแบบสูสี แล้วก็อย่าลืมว่านิวคาสเซิลของเควินคีแกนที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาแต่ก็จบอันดับ 3 ได้ แถมยังมีแอนดี้โคที่ยิงกระจาย 34 ลูกในลีกและอีก 14 แอสซิสต์รวมทุกรายการ 41 ลูก คือปีนั้นต้องยอมว่าแอนดี้โคเนี่ยโหดจริงๆ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของฉายา The Entertainer ของนิวคาสเซิลก็คือทีมที่บุกมันที่สุดในลีกในตอนนั้น และอันดับที่ 4 ก็คืออาร์เซนอลที่แม้ว่าในลีกจะไม่หวือหวา แต่ก็ไปสร้างชื่อในยุโรปด้วยการคว้าแชมป์คัพวินเนอร์สคัพได้โดยการชนะปาม่า 1-0 และในลีกเดวิดซีแมนก็เก็บคลีนชีทได้ถึง 20 นัด คือถือว่าเยอะมากๆ และถ้าพูดถึงไฮไลท์ของแมนยูแน่นอนคือการเสริมบิ๊กดีลอย่างรอยคีนจากฟอเรสต์ด้วยค่าตัว 3.75 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนั้นคือสถิติของอังกฤษ และคีนก็ประกาศว่าเราจะครองลีกไปอีกนาน แล้วก็เพิ่มความโหดให้กับทีมของเฟอร์กี้พูดถึงเกมในสนามแมนยูในตอนนั้นก็มีสถิติที่โหดมากๆเหมือนกัน โดยการไม่แพ้ยาวถึง 22 นัดติดในลีก และพวกเขาก็มีอิริกคันโตนาที่ทำไป 18 ประตู ไปดูเรื่องราวขมๆของทีมตกชั้นกันบ้าง โดยสวินดอนทาวน์เนี่ยตกชั้น และในฤดูกาลเดียวก็โดนยิงไป100 ลูก ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตกชั้นเพราะว่านาทีทดเจ็บเกมสุดท้ายแพ้เชลซี 3-2 ทั้งที่แค่เสมอก็รอด แต่สุดท้ายต้องตกชั้นด้วยน้ำตา ส่วนโอแฮมแอตเลติกก็ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรใดทั้งสิ้น แล้วก็มีเรื่องราวของผู้จัดการทีมที่เป็นดราม่าในตนเอง เช่นลิเวอร์พูลปลดแกมซูเน็ตแล้วก็โปรโมทรอยอีเวนขึ้นมา แล้วเชลซีก็ดึงเกนฮอดเดิลเข้ามา และดาวซัลโวของปีนี้ก็ได้แก่แอนดี้โค 34 ลูก อันดับ 2 อลันเชียเลอร์จากแบล็กเบิร์น 31 ลูก อันดับ 3 แมทธิวเลทิสเอจากเซาท์แฮมป์ตัน 25 ลูก อันดับ 4 คริสตันจากนอริช 25 ลูก แล้วก็อันดับ 5 เอียนไลท์จากอาร์เซนอล 23 ลูก โดยที่แมทธิวเลทิสเอเขาคือกองกลางที่ยิงไป 25 ลูกเขาเล่นบอลเหมือนพกสไนเปอร์ในรองเท้า และความสามารถเขาก็จัดจ้านมาก ส่วนรางวัลใหญ่อื่นๆ ก็ได้แก่ Player of the Year เป็นของอิริกคันโตนา Young Player of the Year เป็นของแอนดี้โค Footballer of the Year ได้แก่อลันเชียเลอร์ แล้วก็ Manager of the Year ได้แก่อเล็กเฟอร์กูสัน และพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ยังเป็นปีที่ถูกจดจำว่าไม่ใช่แค่ลีกฟุตบอลอีกต่อไป แต่คือเวทีที่เต็มไปด้วยดราม่าความบันเทิง และก็ความเปลี่ยนแปลง และฤดูกาลต่อไปก็คือ 1994 ถึง 1995 ฤดูกาลนี้ไม่ได้มีดีแค่ใครแชมป์แต่มันคือปีที่ทุกอย่างอ่ะมันโกลาหลไปหมดไม่ว่าจะเป็นนักเตะตีกันผู้จัดการทีมโดนปลดเป็นว่าเล่นและโลกทั้งใบก็จ้องไปที่คาราเต้คิกของอิริกคันโตนามากกว่าใครในสนามโดยในเดือนมกราคมปี 1995 เกมที่เซลเฮิร์ตปาร์คแมนยูเจอพาเลซแฟนบอลตะโกนด่าคันโตนาเรื่องเชื้อชาติเขาไม่เดินหนีไม่เถียงแต่เลือกกระโดดถีบใส่แฟนบอลโดยโดนแบน8เดือนแล้วก็โดนปรับเกือบ 30,000 ปอนด์แถมโดนสั่งจำคุก 14 วันก่อนจะโดนลดโทษเหลือทำงานบริการชุมชน 120 ชั่วโมงและมันคือภาพจำของฟุตบอลยุค 90 ที่ยังดูป่าเถื่อนอยู่หลังจากแมนยูขาดคันโตนาในช่วงโค้งสุดท้ายและเสมอเวสต์แฮม 1-1 ในนัดปิดฤดูกาลพวกเขาก็เสียแชมป์ให้กับแบล็กเบิร์นโดยที่คะแนนห่างแค่1คะแนนเพราะแบล็กเบิร์นนัดสุดท้ายก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่มันมากพอที่จะทำให้พวกเขาได้แชมป์และในปีนั้นวงการฟุตบอลมันก็เหมือนหนังแก๊งมาเฟียไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดนิสไวท์มิดฟิลด์จากเชลซีทะเลาะกับแท็กซี่ในลอนดอนแล้วก็โดนตัดสินจำคุก3เดือนแต่รอดเพราะอุทธรณ์หรือจะเป็นพอลเมอร์สันจากอาร์เซนอลออกมายอมรับผิดว่าติดเหล้ายาเสพติดแล้วก็การพนันแล้วก็เข้าโปรแกรมบำบัด3เดือนก่อนกลับมาลงเล่นหรือจะเป็นคริสอาร์มสตรองหัวหอกพาเลซที่ไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นเขาฟื้นฟูอยู่4สัปดาห์แล้วก็กลับมายิงให้ทีมต่อแล้วก็ช่วยให้ทีมเข้ารอบรองบอลถ้วยทั้ง2รายการแต่สุดท้ายก็ตกชั้นในลีกและอีกเรื่องก็คือจอร์จเกแฮมผู้จัดการทีมอาร์เซนอลที่โดนปลดกลางซีซั่นเพราะรับเงินใต้โต๊ะ 420,000 ปอนด์จากเอเย่นนอร์เวย์และ FA ก็สั่งแบน1ปีและเรื่องตลาดนักเตะมันก็กลายเป็นปีแห่งสถิติใหม่ที่แตก2รอบรอบแรกก็คือแบ็กเบิร์นเปิดก่อนเลยด้วยการคว้าคริสตัน5ล้านปอนด์จากนอริชและต่อมาแมนยูก็ทุบต่อในการไปคว้าแอนดี้โค6ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลในช่วงตลาดหน้าหนาวเพราะขาดอิริกคันโตนาในโค้งสุดท้ายพร้อมกับส่งคริสจิเลสพีพ่วงไป1ล้านและสเปอร์ก็ไปเอาเจอร์เก้นคลินส์มันจากโมนาโคมาตอนแรกอะแฟนบอลบอกไม่เอาด้วยแต่สุดท้ายเขาก็ยืนระยะได้ตลาดนักเตะปีนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่แพงขึ้นแต่มันสะท้อนว่าพรีเมียร์ลีกอะเริ่มเข้าสู่ยุคบ้าคลั่งแบบจริงจังแล้วปีนี้ FA ก็ประกาศชัดว่าฤดูกาลหน้าจะลดเหลือ20ทีมเพราะฉะนั้นมันต้องมี4ทีมที่ตกชั้นได้แก่อิปสวิชทาวน์ที่เสียไป93ลูกต่อมาก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้โดยที่ชนะแค่6นัดทั้งฤดูกาลต่อมาเป็นนอริชซิตี้ในครึ่งแรกของฤดูกาลเขาอยู่หัวบนของตารางแต่ในครึ่งหลังเขาชนะเพียงแค่นัดเดียวแล้วทีมสุดท้ายก็เป็นคริสตัลพาเลซที่แพ้ในวันสุดท้ายแล้วผู้จัดการทีมก็โดนไล่ออกทันทีส่วนรางวัลดาวซัลโวปีนั้นได้แก่อันดับ1อลันเชียเลอร์จากแบ็กเบิร์นโลเวอร์34ประตูอันดับ2ล็อบบี้ฟาวเลอร์จากลิเวอร์พูล25ประตูอันดับ3เลสเฟอร์ดินานด์จากควีนส์ปาร์ค24ประตูและอันดับ4สแตนคอลิมอร์จากฟอเรสต์22ประตูส่วนรางวัลใหญ่รายบุคคล Player of the Year ได้แก่อลันเชียเลอร์ยัง Player of the Year ได้แก่ล็อบบี้ฟาวเลอร์แล้วก็ FWA Player ได้แก่เจอร์เกนคลินส์มันและ Manager of the Year ได้แก่เคลนี่เดลกิชจากแบ็กเบิร์นและตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไปผมจะสรุปเรื่องของทีมที่ลุ้นแชมป์และเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้เพิ่มเริ่มมาที่แบ็กเบิร์นโลเวอร์ถ้าย้อนกลับไปในปี 1991 แบ็กเบิร์นโลเวอร์ยังเป็นแค่ทีมในดิวิชั่น 2 ที่ไม่ได้สัมผัสลีกสูงสุดมานานนับตั้งแต่ปี 1966 แล้วก็ไม่ได้แชมป์รายการใดเลยตั้งแต่ปี 1928 แต่หลังจากที่แจ็ควอลเกอร์เจ้าพ่อแห่งวงการเหล็กเทคโอเวอร์สโมสรทุกอย่างก็เปลี่ยนไปพวกเขาทุบสถิติค่าตัวในประเทศหลายครั้งแล้วก็ซื้อตัวผู้รักษาประตูคนแรกของอังกฤษที่ค่าตัวเกิน2ล้านก็คือทิมฟลาวเวอร์แล้วก็สร้างทีมรอบๆอลันเชียเลอร์แล้วก็คริสซัตตันแล้วก็รีโนเวทอีวูดพาร์คให้จุผู้ชมกว่า 30,000 ที่นั่งและที่สำคัญที่สุดได้กุนซือระดับตำนานอย่างเคลลี่เดดกิตมาวางหมากแล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ปีนี้พวกเขาคว้าแชมป์ได้บทสรุปปีนี้ของพวกเขา ก็คือเรื่องเงิน ความกล้า และกลยุทธ์ที่ชัดเจน ก็คือปัจจัยที่ทำให้ทีมเล็กจากเมืองอุตสาหกรรมกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในเวลาแค่ 4 ปี และตำนานของแจ็ควอลเกอร์กับแบล็กเบิร์นในยุคนั้น ก็จะอยู่ในใจแฟนบอลไปอีกนาน ส่วนแมนยูในปีนี้คือจบที่ 2 ฤดูกาลนี้เริ่มต้นด้วยความคาดหวังหลังเพิ่งคว้าแชมป์2ปีติด แต่ทีมกลับเสริมทัพแบบเบาๆ เพียงแค่เดวิดเมย์จากแบล็กเบิร์นแล้วพอครึ่งฤดูกาลหลังคันโตนาโดนแบนเซอร์อเล็กก็ต้องขยับก็คือไปเซ็นแอนดี้โค โดยโคยิง 12 ลูกใน 18 เกม แล้วก็ยิง 5 ลูกในนัดเดียวในเกมที่ถล่มอิปสวิช 9-0 พอเสียคันโตนาทุกอย่างมันก็สั่นคลอน โดยที่นัดชิง FA พวกเขาก็แพ้เอเวอร์ตัน 0-1 และปิดฤดูกาลด้วยการขาย 3 นักเตะตัวหลักอย่างมาร์คฮิลพอลอิน แล้วก็อังเดเคเชลสกี้ แล้วก็มีข่าวลือว่าคันโตนาอาจจะย้ายไปอินเตอร์ตามเพื่อน แล้วบทสรุปในปีนี้ของแมนยูก็คือหนึ่งในฤดูกาลที่เจ็บแต่โตสำหรับอเล็กเฟอร์กูสัน เพราะหลังจากนั้นพวกเขาก็ปั้นทีม Class of 92 ขึ้นมาเป็นแกนหลัก และกลายเป็นหนึ่งในยุคทองที่สุดของแมนยูตลอดกาล ส่วนบทสรุปของทีมที่จบที่ 3 ก็คือ Nottingham Forest ในยุคที่ตำนานอย่างไบรอันคลัฟวางมือไป หลายคนคิดว่าป่าดงแห่งซิตี้กาวจะล่วงกาวตาม แต่แฟรงค์คลาร์กกุนซือใหม่ก็ทำได้ดีเกินคาด คือฟอเรสต์เลื่อนชั้นมาในปีก่อน แต่ในปีนี้พวกเขาจบที่ 3 แล้วก็ได้ตั๋วไปลุยยูฟ่าคัพ และมันก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่ยุคเฮเซล แต่ว่าจบฤดูกาลนี้ก็เสียแกนหลักของทีมไป ก็คือสแตนคอลลีมอร์กองหน้าจอมพลังที่ยิงในลีกไป 22 ประตูในฤดูกาลนี้ เขามีทั้งทักษะความเร็ว และการยิงไกลของเขาก็ทำให้หลายทีมใหญ่อยากได้ตัว และสุดท้ายฟอเรสต์ก็ลังไว้ไม่อยู่ลิเวอร์พูลมาคว้าไปด้วยค่าตัว 8.4 ล้านปอนด์เป็นสถิติค่าตัวสูงสุดในเกาะอังกฤษในตอนนั้น และสิ่งที่ทำให้แฟนบอลฟอเรสต์เริ่มกังวลก็คือแฟรงค์คลาร์กไม่สามารถหาตัวแทนที่พิสูจน์ผลงานแล้วได้ทันเวลา และบทสรุปในปีนี้ของฟอเรสต์ถึงแม้มันจะเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม แต่มันก็อาจจะเป็นจุดสูงสุดก่อนที่จะดิ่งลงเหว หากทีมไม่สามารถหาตัวแทนคอริมอร์ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วความหวังของแฟนฟอเรสต์ก็เลยอยู่ที่ว่าปีหน้าอย่าเพิ่งร่วงกลับไปอย่างที่หลายทีมที่เลื่อนชั้นเคยเจอ ส่วนอันดับที่ 4 ก็คือลิเวอร์พูลหลังจากหลุดเส้นทางความสำเร็จไปพักใหญ่ฤดูกาลนี้คือการคืนชีพของหงแดงอย่างแท้จริง คือรอยอีแวนคุมทีมเต็มฤดูกาลเป็นครั้งแรก แล้วก็พาทีมคว้าลีกคัพได้ด้วยการชนะโบตัน 2-1 ที่เวมบลีย์และมันก็กลายเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้ 5 สมัย แล้วหลายคนในเกมรุกก็เริ่มฉายแววไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ฟาวเลอร์สตีฟแม็กมานามานที่ปรับบทบาทมาเป็น playmaker แล้วก็เอียนรัตก็ยังยิงประตูได้สม่ำเสมอแม้อายุเริ่มมาก ส่วนกองกลางแล้วก็กองหลังนักเตะใหม่ไฟแรงก็โผล่ขึ้นมาเช่นเจมี่เลดแนปร็อบโจนฟิลบาร์บแล้วก็จอห์นสเกลและบทสรุปในปีนี้ของลิเวอร์พูลก็คือเริ่มมีทรงบอลชัดเจน แล้วก็ผสมผสานนักเตะรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าได้ลงตัว แล้วก็มีเกมรุกที่น่ากลัว แล้วก็ได้แชมป์ลีกครับแล้วก็เสริมทีมแบบตั้งใจจริงๆ ส่วนอันดับที่ 5 ลีดยูไนเต็ดคือถ้าให้การจำกัดความของลีดในฤดูกาลนี้ต้องใช้คำว่านิ่งแต่โคตรเหนียว ภายใต้การคุมทีมของฮาวเวิร์ดวิลกินสันลีดเล่นด้วยระบบที่ชัดเจน วินัยแท็กติกที่เข้มข้น และก็แนวทางที่ไม่เน้นความ entertain เท่าไหร่นัก และสิ่งที่ขาดมาช่วงต้นซีซั่นก็คือความคมในแดนหน้า แต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปในตอนเดือนมกราเมื่อพวกเขาไปเซ็นโทนี่เยบัวศูนย์หน้าทีมชาติกาหน้าเข้ามาได้ แล้วทันทีที่เขาลงสนามทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป คือเยบัวยิงประตูสุดสวยหลายครั้ง แล้วก็กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทันที ด้วยพละกำลังและการจบสกอร์ และก็ความมั่นใจแบบที่ไม่มีใครเหมือนลีดจากทีมที่ดูแบนๆก็กลายเป็นทีมที่มีไฮไลท์ให้ดูเกือบทุกเกม แล้วก็คว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าคัพได้ แล้วมันก็ถือว่าปีนี้จบได้เกินคาด และหลังจากนั้นพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาต้องเสริมทีม เขาก็ไปคว้ากองหลังอย่างริชาร์ดจ็อบสันกับพอลบิลลี่มาร่วมงาน แล้วก็ดันดาวรุ่งขึ้นมาอย่างแอนดี้เกรย์แฮร์รี่คิวเวลแล้วก็โนเอลวิลแลนและบทสรุปปีนี้ของลีดก็คือ พวกเขาอ่ะอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากเท่าแมนยูแบล็กเบิร์นหรือว่าลิเวอร์พูลแต่พวกเขาก็คือทีมที่รู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ตรงไหน และต้องทำอะไรต่อ และนี่ก็คือเรื่องราวในช่วงแรกของการเริ่มต้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับคลิปหน้า ผมก็จะมาเล่าเรื่องในปีต่อๆไป คือโปรเจกต์เนี้ยมันอาจจะยาวสักหน่อยนะครับ อาจจะ 7-8 คลิป แต่ผมอ่ะอยากทำแล้วก็จะเอามาย้อนดูในตอนที่ผมเริ่มแก่ ซึ่งมันอาจจะเป็นไม่กี่อย่างในชีวิตผมในตอนนั้น ที่จำแล้วก็นึกภาพออกได้ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ ขอกำลังใจกดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นเพื่อนร่วมโปรเจกต์กันนะครับ และนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ขอขอบคุณมากครับ ลาไปก่อน สวัสดี